ในอันเรื่องค่าการเดินทางเดินทางนี่อาจสิมีผู้ยื่นมือเข้ามาช่วยเนาะ
โดย
แม่น
อ่าอันนี้ขอแค่ว่าแบบความพร้อมนะเว้าง่ายๆซะ
ให้จะพร้อมกันเนาะให้แบบว่าอันนั้นสมมุติ
อ่า สมมุติ อ่าสมมุติว่าสิมีคนมาเอานี่ว่าชุมเจ้ายังบ่พร้อมนี่ก็มันสิเป็นแบบอ่า
ไปสิบ่ได้เนาะ
เออไปบ่ได้คือเก่า
แม่นถ้าเราต้อง
กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนบ่ว่าสิอยู่ภายในประเทศหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ของวาวี Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้วาวีก็ไล่มาอยู่หมู่บ้านนาน้อยอีกคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มาทางเฮือนทางชานของสาวรจนากับอ้ายหวังเพิ่นหั้นแหละเนาะก็มาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งคือว่ามาอีกบาดนี้ก็ทางเฮือนทางชานเพิ่นนี่ก็ซ่อมแปลงซ่อมแซมไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเฮือนหลังเก่าหั้นแหละแต่ว่าเพิ่นได้มุงหลังกะชิกะหยังใหม่อีกโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องขึ้นไปทางเฮือนทางชานเพิ่นเลยเนาะ
ฮอดเรือนฮอดซานเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยก่อนอื่นก็สบายดีอีกเทื่อนึงเนาะ
สบายดีเด้อ
โดย อืมอากาศก็ร้อนแน่เนาะ
แม่น
อากาศก็ร้อนแน่มีแต่ว่าได้อันที่นอนใหม่มาหยังแล้วแล้วก็พอได้ลูกได้หยังพอได้พึ่งลมบัดนี้
แม่น
ใครก็เพิ่นนอนอยู่พื้นวางไว้นอนพื้นเพิ่นนอนพื้นตลอดก็เป็นอันบ่งามอีก
เจ็บประตูนะเล็กน้อย
โดยนอนเพราะว่าบางเทื่อน่ะเพิ่นก็วางลงอยู่แต่ว่าเอฟ
แม่น
ซี เพิ่นบ่ฮู้ตอนตอนที่ว่าเฮามาถ่ายบัดลูกเพิ่นบัดตื่นเพิ่นได้อุ้มบางเทื่อว่า
แม่น
โดย
เอฟ ซี เพิ่นว่าโอ้เป็นหยังงั้นเราคืออุ้มแต่ลูกแท้บ่เคยเว้าเฮ็ดเฮ็ดคือคนบ่เคยได้ลูก
โดย
ลูกสามลูกสี่แล้วก็มันบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าถึกช่วงจังหวะที่ว่าเฮาเข้าไปถ่ายลูกเพิ่นบัดตื่นพี่น้องเอ้ย
แม่น
ก็เลยได้อุ้มแน่ตอนที่ว่าลูกเพิ่นนอนก็เพิ่นก็บ่ได้อุ้มดอกเนาะไผสินอนก็อุ้มมันก็บ่แม่นเด้พี่น้องเอ้ย
อืม
ก็ต้องให้เข้าใจนำเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นแม่น
เห็นในคลิปในหยังแล้วก็บางคนก็เพิ่นสิสิเว้าเนาะก็ถ้าอันนั้นก็ต้องขอโทษขออภัยนำแม่ดาพี่น้องเนาะถ้าเพิ่นนอนก็เพิ่นก็บ่อุ้มดอกพี่น้องเอ้ยก็บ่มีไผดอกอยากอุ้มตลอดเนาะน้องรจนา <laughs> บ่มีไผดอกอยากอุ้มตลอดเฮาก็อุ้มเป็นบางครั้งบางคราวพี่น้องเอ้ย
แม่น
อืมแต่ว่าถังตัวนี้นะเจ้าสิปะไว้ข้างล่างบ่ หรือว่าแนวใด
ปะไว้ในเฮือนก็ปะอยู่ช่วงนี้แหละ
อ๋อสิปะไว้เถอะ
บ่อนมันบ่ฮักนั่น
วางนี้บ่
แม่น
มันบ่มันบ่ฮักบ่หมู่
ปะเข้ามาปะทางในพี่เนาะ
แม่นบ่อนนั่นเลยอยากม้างออกอีกต่ออีก
อ๋อสิม้างออกเฮ็ดใหม่
แม่น
อ๋อเอาไว้หม้องนี้เนาะ
เอาไปหาไม้นั่นแหละ
โดยโดยโดย
หาเก็บไม้เอา
แม่นๆอ๋อ
มันหักหมดเลย
โดย
แม่นได้ไป
มันรับน้ำหนักบ่ได้นี่นาน
อ๋อ
ไปหาหาไม้มาใช้ไปหาเอาปีกไม้ปีกหยัง
แม่นอ้าย
แบบเรายืมรถเพิ่นบ่ได้บ่
โอ้ได้ทั้งมวลเลยเขาไปให้มื้อหน้าเขาไปชวนมันชวนพี่ช่างเขา
เออเพิ่นเอาไป
อื ม
เบี้ยงเนาะ
แม่นเวียกงานเขา
ไปแก้มันแก้หยัง
อืมโดยย้านว่าเราอยากยืมใช้หรือว่าเราเอาเงินให้เพิ่นแบบนี้
โดย
แม่นเฮาก็
เนาะ
ไปแก้
อยากยืมทั้งมวล
คำว่าเพิ่นบ้างก็เพิ่นให้ยืมอยู่บ่
เขาไปเวียกเขา แม่นให้ ชื่อน้ำมันรถน้ำมันล่างนี่แหละให้เขา
ซื้อน้ำมันใส่เนาะ
โดย อ่าตื่นแล้วสิแล้วพี่น้องเอ้ยมันเวลาเราเข้ามาเพิ่นบ่ดึงที่นอนนะอันนี้
แม่นอายเอ้ยเราบ่เคยนอน
เออ ข้อยว่าเพิ่นยังบ่ดื้อ
อ่าเพิ่นบ่เคยนอนอันที่นอนนุ่มเนาะพี่น้อง
ต้องอุ้มเจ้าอุ้มมาก่อน
อ่า
เราเคยนอนใน พื้นนี่แหละ
อืม
เออเดี๋ยวก็ดึงเดี๋ยวก็ดึงเดี๋ยวก็ดึงตอนคืนก็เอาเพิ่นนอน อ่านี่เดี๋ยวเพิ่นก็ดึงแหละเพิ่นนอนสำบาย
แม่น
เนาะเพิ่นบ่เคยนอนอ่อนสำบายให้เนาะ
แม่นอาย
นี่เนาะสิพอบ่ได้กิ้งทับเพิ่น
แม่น
ก็มีอยู่บ่เวลาเรานอนหลับเรา
บ่ได้เฮาก็เอายับไปพุ่นเลยเฮาก็นอนอยู่กลางนี่แหละ
อ๋อ ยันว่าไปทับเพิ่นน่ะนะ
อืม
แม่นอาย
เวลาลงเวลาลืม
น้อยคันเพิ่นกินได้ก็นอน
อืม
นะ
กินแล้วก็นอนมีแต่น้อย
ไข่นี่ก็ยังยังบ่กล้ากินไข่นี่บ่
ยังอาย
ยังบ่กล้ากินเนาะ
ยังบ่ได้กินยังกินแต่ปลานิลกับบักเตงนั่นแหละคันมีก็ได้
อืม โดยโดย ปลานิลกับหมักแตงกะหล่ำนี่กินได้บ่
บักเตงควานี่แหละ บ่แหละอาย
อ๋อมีแต่เอาไว้ให้อ่าเฮ็ดไว้ให้ลูกให้เต้าเจ้า
แม่น
ชิ้นแห้งนี่ก็ย้านมันอันนั้นก็พึ่งไว้ ชิ้นแห้ง
เอาไม้สอดแล้วก็เพิ่ง
ตากแดดไว้
แม่นตากแดดไว้
เพิ่งในเฮือนครัวเจ้าก็ได้
แห้งเนาะ
อ่าเป็นกะหล่ำก็ยังเอาไว้ต้มให้ลูกอ่าไว้คั่วใส่ไข่ใส่หยังนี่แหละ โดย เนี่ยอะไรมันอันนั้นเนาะ
แม่น
แต่ว่าประหยัดประยอมกินอะไรสิแหละ
แม่นอาย
ตื่นมาบัดเจ้าต้องได้อันผัวเจ้าก็ต้องได้ไปหากินเลยแบบบ่ได้คอยอยู่
ได้ไปหากินตลอดเนาะ
อ่าลางเทื่อทีมงานเราอยากถามอยากถ่ายก็ บ่ได้คอยเห็นเนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็ บ่ต้องอันปืดขึ้นปานใดนุ่มมันนั่นเข้าคอ
เฮาก็ ปรุงอันนี้
อืม
เลยบ่ได้กินหยังชำเฮาได้กินข้าวใช้เกลือนั่นแหละ
เนาะ
อืม
มีแต่อัน บางเทื่อก็เวลาเวลายูทูบเบอร์เข้ามาน่ะอยากบอกเพิ่นนำแบบบ่พาวให้ไป ต้องให้เพิ่นถ่ายอ่าต้องถามก่อน
โดยเนาะ
อ่าอันนี้ เอฟ ซี เพิ่นมอง ว่าเอาเวลายูทูบเบอร์ไปเป็นหยังคือบ่เห็นผัวอ่านะเพิ่นอยากถามเบิ่งเออลางเทื่อก็สิได้นี่ คือว่าทำชุมเขาเบาดีสิมาชื่อสังกะสีใช่บัดบ่พ้อเพิ่น
โดยเนาะ
ก็เลยต้องท่าเพื่อเพิ่นสิมาบัดจักยามใดบัดนี้
จักสิมาบ่มามื้อนี้ติ
มาก็ค่ำๆโอ้ย
ค่ำพู้นแหล้วจน ค่ำมืดพู้นแหล้วเผื่อเพิ่นสิมาบัดนี้
บางเทื่อเราก็อยากถามเนาะแนวนั้นแนวนี้เฮ็ดตัวใดมัน
แม่นมันบ่พอ
บ่พออ่า
มันขาด
คือว่าเป็นอ่าประตู
นักเลย
ประตูประต่างสิปิดบ่หรือว่าบ่ปิดหรือว่าสิปะไว้แบบนี้เลยบ่ ก็อยากถามบางเทื่อบางทีเนาะ
แม่น
ถ้าว่าเพิ่นเฮ็ดไร่แนวใดก็เพิ่นก็สิได้เบิ่ง หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็อยากจักอยากรู้ คือว่าอัน เพราะว่าแต่กี้เนาะมันกี้ว่าว่าเราเห็นใน ใน บ่ในคลิปมันเป็นของ มันเป็นทางยายเจ้าเว้าเนาะทางแม่ตู้เจ้าเว้ามันดินอันนี้น่ะมันเป็นดินไผพอสิขอถามเบิ่ง
ดินรวมนี่แหละไอ้
ฮะ
ดินรวมคนหมู่บ้านนี่แหละ
มันบ่ได้เป็นดินแบบของผู้ผู้นั้นผู้นี้บ่
แม่น
ฮะ
เขาแบ่งให้
บ่ได้เสียภาษีเอาบ่ซะ
เชี่ยเธอช่องพันกีบนั่นไอ
อืม
บ่อนเจ้าปลูกเรือนนี้ อ๋อ
เขาให้เชี่ยคูปีได้ไอดินหน้าก็ต่างหากดินเฮือนต่างหาก
อ๋อ แสดงว่าดินตรงนี้น่ะมันเป็นดินเจ้าแล้ว
แม่นเขาให้อันแต่อันนั้นต้องเชี่ยคู
หึ
หากแต่ว่าบ้านเพิ่นน่ะเพิ่นสิเอิ้นว่าเป็นดินรวมหากแต่ว่า
ปี แม่น
โดย
บ่เอิ้นเป็นดินของเจ้าของ
โดยเนาะ
อ่า
แม่น
เพราะว่ายัง
ในเมื่อ
ยังบ่มีใบตาดอกตาดินนะว่าเนี่ย
แม่นไอ
แต่ว่าต้องเสียค่าธรรมเนียมอยู่นี้
ที่ว่านั่น
แม่น
เสียแบบว่า
อ๋
เชียร์คูปี
ค่าธรรมเนียมเพิ่น
อ โดยๆ
เนาะ เดือนละสองพันกีบ
หากถ้าเราเสีย บ่มันก็ถ้าเราเสียแบบซั้นน่ะบ้าน
ปีหนึ่งได้ไอ ปีหนึ่ง
บ้านเราก็เราสามารถสิเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ได้
แม่น
ถ้าบ้านเราเราได้เสียคุปีปีหนึ่งมันก็ต้องเสียคือเดินเรือนของ ซุมเราเองหรือว่าเดินเรือนของบ่เวียงเองก็ปีหนึ่งสองสามพันหรือว่าสี่ห้าพัน
อืม
เราเสียไปแบบซั้นอ่า ส่วนหลายใบแต่ดินขอบทองน่ะมันสิอยู่อ่า นำแบบหลังใหญ่ต่างหากดอกพี่น้องเอ้ยถ้าว่าขอบแบบนี้เพิ่นสิบ่ค่อยนะ มันหยังอะน่ะมันหยังแตดๆอยู่เทิง
อ้าวอย่าเล่นไหมล่ะ
ฮะ
ลองเล่นตารางไหมล่ะ
ยัง
โอ
มือ้
รถถีบเพิ่นก็เอาขึ้นมาเทิง
พาเล่นนะได้ครับ
อย่าอย่าเข้าไปในผู้น้องๆสิตื่นน่ะ
เรือนบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะ
มานั่งอยู่นี่มานั่งอยู่นี่เจ้า ไป
บาง เดี๋ยวเอาขึ้นมาอยู่นี่
อ๋อ จักรยานก็เอาขึ้นมาไว้เทิงพี่น้องเอ้ย
แม่น
ย้านคนลัก มานั่งอยู่พี่ลูกล่ะมานั่งอยู่นำกันพี่มานั่ง
นั่งไหมล่ะ
มานั่งพี่ไหมหาไหม
อยู่นำแม่เจ้าพี่ ไป
อย่าดื้อแม่ล่ะ
ไผสิดื้อใหญ่เด้เจ้าบ่อยากไปบ่บ่อยากไปไทยบ่
อืม
อนาคตของ
เออนั่งอยู่
ซุมเจ้านี่ ไปอยู่ไทยแล้วซุมเจ้าสิสนุกสบายและหลายคนต่อไปบัดใหญ่ ไปหาเข้าโรงร่ำโรงเรียน
แม่น บัตรหยังก็มีเนาะ
เพราะว่า ถึงเราสิอยู่อยู่ลาวก็อยู่ไร่ถ้าว่าบัดลูกใหญ่แล้วเราไปหาเงินหาหยังเรามาตั้งเนื้อตั้งตัวไร่เนาะ
แม่น
แม่น
สมมุติเจ้าไปอยู่พุ่นนี่เจ้าสามารถอ่า ลูกเจ้าก็ไปโรงร่ำโรงเรียนเนี่ย คือว่าลูกถ้าสมมุติว่าลูกใหญ่จักหน่อยเนาะ
แม่น
อ่าลูกไปโรงร่ำโรงเรียนเจ้าก็เฮ็ดงานเฮ็ดหยังอะเจ้าอยากมาอยู่พี่ก็อยู่ไร่บัดต่อไปคันเจ้ามีเงินเนาะ
แม่น
อ่าคือว่าอนาคตต่อไปถ้าว่า
พอวางแผนไว้เนาะ
ถ้าว่าเจ้าสิอยู่ลาวนี่ อันนี้ความคิดของบ่าวเวียงเด้อนี่เด้อถ้าว่าเจ้าสิอยู่ลาวนี่ เพื่อจนฮอดลูกใหญ่ลูกอันเป็นบ่าวเป็นหยังนี่ข้อยว่าเจ้าสิได้หาขอข้าวขอน้ำกินคือเก่า
แม่นอ้ายแม่นความเจ้า
อ่า มันบ่อ่านั่นเนาะ
แม่น
อันนี้มีแต่ว่าคำว่าอันตั้งหลักปักฐานได้คำว่ามีเงินมีคำเฮ็ดอ่าหนังสือเดินทางให้ให้ผัวให้ผัวได้นี่ก็คือว่าสิพากันลงไปอยู่พุ่นได้คำว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่ยื่นมือ
แม่น
อืมเนาะ
อ่าเข้ามาช่วยเนาะ
แม่น
อ่าหรือว่าเพิ่นอยากเข้ามา
รอให้ลูกใหญ่ก่อนนะเนาะจังนั่นเนาะ
บ่ใหญ่ก็คนน้อยนี่ได้ประมาณหกเดือนเจ็ดเดือนนี่ก็ถือว่าเดินทางได้
อืม
อ่าเจ้าก็สิแข็งแรงหน่อยหนึงเนาะอ่าเพราะว่าเฮาสิอ่าเฮือนนี่มันก็เป็นเฮือนเฮาอยู่แล้ว
แม่น
แม่นอ้าย
เฮาปะไว้นี่ก็เป็นเฮือนเฮาไปอยู่พุ่นสิบปีมาก็เป็นเฮือนเฮาอยู่แล้วอยู่นี่น่ะ
แม่น
อ่าแต่ว่าเฮาสิไปหาตั้งเนื้อตั้งตัวว่าซั่นซะไปหาแบบว่าพอได้เงินได้หยังพอให้มันมีคือหมู่มาอยู่พี่ลูกละมาพี่ไว้มานั่งนำกันพี่ไปอย่าเด่นฮะไว้จักหน่อยตักน้ำมาใส่เด้อว่าเอาซื้อถังมาให้เด้อเด้อจักหน่อยตักน้ำมาใส่เด้อผู้ใดหามน้ำเจ้าบ่หามน้ำนะ
แม่นหาเงินหาคำเนาะ
หามไล่บ่ผู้นี่
หาบหมดได้สองคน
เออไล่เบิดทั้งสองคน
แม่นน่ะ
โดย
อืม
มีแต่ว่าคือข่อยเว้าหั่นแหละนำไปกวยน้องในน้องติงอยู่อูน่ะ
โอ้ย
กวยน้องไป
ยินอู้
จักหน่อยน้องสิตื่น
ขอย่างได้มันตื่นได้ในกวยนี้ได้
เออ คอยคอยเฮ็ดเด้อคอยเฮ็ดเด้อว่าเฮาสิอยู่อยู่แบบนี้แม่นแม่นอยู่
อยู่แบบนี้มันบ่มีอนาคตอ้ายเอ้ย
แม่นบ่มีอนาคตน่ะลูกเต้านี่มันบ่ได้เรียนหนังสือแล้วก็
อืม
แม่นนะ
อันนั้นอยู่ลาวเฮานี่ก็บ่แม่นหยังดอกเพิ่นเรียนก็เพิ่นบ่ได้จ้างดอกเรียนฟรีคือกันหากแต่ว่าเฮาบ่มีเงินซื้อเสื้อผ้าหรือว่าปึ้ม
แม่น
แม่น
เป็นปึ้มเป็นซอเนาะ
แม่น
อ่ามันก็เลยยาก
ค่าอยู่ค่าขนมค่าช่างเขาอีก
แม่นอ่าบ่แม่นว่าอยู่ลาวนี่เรียนน่ะต้องเสียเงินนะพี่น้องเอ้ยเรียนนี่ก็เรียนฟรีอยู่จนฮอดจบอ่ามหกมเจ็ดพุ่นแหละเนาะบ่บ่อย
อืม
มันหักมันต้องใช้อันค่าอุปกรณ์นี่แหละเราต้องเสียเองว่าซั่นซะ
แม่น ต้องมีทุนมีหยังเล็กๆน้อยๆเนาะ
โดย อ่า
ไว้ให้ได้ไป
เพราะว่าถ้าเจ้าอยู่ไทยบัดเพิ่นสิมีเงินนั่นเด็กน้อยนักเรียนคำลูกเจ้าเรียนเก่งก็มีของขวัญมีขนมคะแนนให้อ่ามันก็สิเป็นไปอีกแบบนั้นเพื่อเพื่อสิเป็นการดึงดูดหรือว่าอันกำลังใจของเด็กน้อยให้มีแฮงอยากเรียนว่าซั่นซะเนาะแบบว่าเฮาสิไปอยู่ไสก็อย่าอยู่อยู่ลาวก็อย่าคำว่าอ่าเฮาดูมันหรือว่าอยู่ไทยก็คำเฮาดูมันก็อันนั้นแล้วนี่ตั้งเนื้อตั้งตัวนี่คำว่าเฮามีทุนมีฮ้อนนี่เฮาสิวางแผนชีวิตไปอยู่ทางใดก็ได้
แม่น แม่
มาอยู่ลาวเจ้าสิไปอยู่พุ่นน่ะกลับมาอยู่พี่ก็ได้เจ้ามีรถมีดางมีรถถอกรถไถคือหมู่มาเฮ็ดนานาบ่หลายก็อย่าเฮามีรถไถเฮามาทำมาหากินได้เนาะ
แม่น
เฮาอั่นมาตัดฟอกตัดพื้น
เราพอบ่ไปยืมหมู่แม่น
พอบ่ได้ไปยืมหมู่ว่าซั่นซะ
เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ก็ของเราเอง มันก็ง่ายหน่อยหนึ่ง
แม่นอ้าย
คือว่าไร่นาอั่นคำว่าเฮ็ดจับดีมีเงินซื้อปุ๋ยซื้อหยังใส่ในนาซุมเจ้าเฮ็ดนี่ฮอดบ่ซาวสอบข้าว
อยากฮอดได้อ้ายบ่มีเงินชื่อปุ้ยชื่อหยังนี่แหละ
อ๋อ อ่า
อืม
น้ำมันรถแน่ช่างแน่ครบหมด
อ่า อ่าคำว่าส่ำคำเฮามีนั่นทุนก็มันก็สิดีขึ้นมาอีกเนาะ
แม่น
มีรถมีหยังเฮ็ดจบดีเนาะ
แม่น
นี่รถ
สาว
แล้วก็
ก็บ่มี
ชอบก็เกือบกุ้มกินหลายเติบแล้ว
แม่น
โดย
บ่กุ้มก็ยังแบบ
หนึ่งมานี่ข้อย
อย่างน้อยนึงอ้าย
ข้อยเบิ่งแถวนี้นั่นคำคือคำคือแถวบ้านข้อยน่ะคำผู้มีนี่น่ะเฮ็ดถ่านนี่ก็ยังสามารถเลี้ยงครอบครัวได้เพราะว่าไม้ยังหลายแถวนี้
อืม
ไม้หลายทางนี้เนาะ
แล้วซื้อเอาก็ได้เราบ่จำเป็นว่าต้องมีแต่ไม้นาเราคืออยู่แถวทางบ้านข้อยนี่เขาเฮ็ดนี่เขาซื้อเอาได้ไม้เฮ็ดถ่านแต่ว่าเขามีรถมีหยังแก่
แม่นอ้าย
แม่น
มันก็สิอันนั้นไปอันนี้คือว่าคือคือซุมเจ้านี่น่ะมันแบบ
บ่ได้มีรถบ่ได้มีราง
เออมันบ่มีหยังมันบ่มีต้นทุนว่าซั่นซะ
แม่นก็
มันเลยเฮ็ดบ่ได้
ก็เฮ็ดอยู่แต่เนาะแต่มันก็บ่ได้คือว่าแหละเราบ่มี
โดยถึงเราสิเฮ็ดก็เฮ็ดก็บ่ได้เรา
แม่นต้นทุนเรามื้อแม่น
เราไปยืมรถหมู่ เราก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายให้หมู่อีก
แม่น
โดย
หักนั่นหักนี่แล้วบ่เหลือหยัง
แม่น
เบื่อหยังเลยแหละ
อ่า
มันก็สิบ่เหลือหยังอีกอย่าง
นั่นแหละก็มีแต่ว่าอ่าให้ว่าอ่าคิดไว้ในอนาคตว่าเออต้องภายในปีสองปีนี่ต้องแบบว่าคำว่านั่นก็ต้องพาครอบครัวลงไปตั้งหลักตั้งฐานเนาะอยู่พุ่นให้ได้หั้นนะหนึ่งมาผู้ใหญ่นี่เพิ่นสมมุติผู้คือผู้เพิ่นช่วยนี่นะนี่เพิ่นบ่ได้อ่าซื้อให้เราตลอดข้าวน้ำเว้าตามตรงเลยอันนี้ก็เนาะ
แม่น แม่น
คือที่ว่าเพิ่นช่วยผ่านมาที่ว่าทางทีมงานเคยไปถ่ายหรือว่าหลายๆช่องเคยไปหาถ่ายนี่ก็เพิ่นช่วยพออ่าตั้งหลักไล่เล็กน้อยในลางเทื่อเพิ่นก็ปะบางคนเพิ่นเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานให้พอนั่นน่ะก็อ่าปีก้าขาแข็งน่ะเพิ่นก็ปล่อยเนาะ
แม่นให้เจ้าแบบว่ามีต้นทุนน้อยหนึ่ง
บ่แม่นอื้อหือ
โดย
บ่แม่นมีไผมาช่วยกูมือได้อ้ายเอ้ย
แม่น
โดย
อืม
เฮาก็คิดอยู่ทั้งมวลนี่
โดย
อืม
ก็เพิ่นก็เบิ่งคือกันอันนี้ก็คือกันถ้าว่าในมื้อใดมื้อหนึ่งนี่เนาะถ้าว่าอันครอบครัวเจ้านี่พร้อมคักแน่แล้วนี่บางเทื่อบางทีก็อาจสิมีในอันเรื่องค่าการเดินทอกเดินทางนี่อาจสิมีผู้ยื่นมือเข้ามาช่วยเนาะ
โดย
แม่น
อ่าอันนี้ขอแค่ว่าแบบความพร้อมนะเว้าง่ายๆซะ
ให้จะพร้อมกันเนาะให้แบบว่าอันนั้นสมมุติ
อ่า สมมุติ อ่าสมมุติว่าสิมีคนมาเอานี่ว่าซุมเจ้ายังบ่พร้อมนี่ก็มันสิเป็นแบบอ่า
ไปสิบ่ได้เนาะ
เออไปบ่ได้คือเก่า
แม่นถ้าเราต้องพร้อมแบบทุกสิ่ง
ไปบ่ได้คือ
แม่น
ทุกอย่าง
เก่าเนาะ
ต้องพร้อมแล้วก็ต้อง
ต้องอยู่ในผู้ที่จะไปต้องตัดสินใจให้คักแน่
แม่น อันนี้นี่คือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งนี่เพิ่นเบิ่งหลายคนเด้เพิ่นเบิ่งเจ้านี่หากแต่ว่าอ่าคือว่าการที่ช่วยนี่มันมีหลายทาง
แม่น แม่น
อ่าเพิ่นสิช่วยให้เจ้านี่ไปพุ่นนี่คันว่าเจ้าสิพร้อมจริงๆอันนี้เจ้าสิไปจริงๆนี่มันมีผู้สิ
ยื่นมือเข้ามาเนาะ
พา เออ หากแต่ว่าเพิ่นก็เบิ่งแบบว่าเพิ่นย้านชุมเจ้ายังดึงๆลังๆอยู่แล้วเพิ่น
มานี่
แม่นให้แบบอันนั้นก่อนแข็งแรงว่าแนวใดก็ตัดสินใจเอา
โดย อืม เอ้ย จักหน่อยสมมุติเพิ่นขึ้นมาบัดว่าลูกยังบ่แข็งแรงจังซั้นจังซี้แล้วมันสิ มันสิบ่คักเพราะว่าถ้าเพิ่นได้ถ้าเพิ่นได้มาหรือว่าเพิ่นมาเห็นตัวจริงแล้วเพิ่นบัดอยากเอาไปเนาะ
แม่น
ถ้าว่าคนเพิ่นสิช่วยจริงๆจังๆนี่เพิ่นบ่ยากดอกเรื่องอัน
ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน
ชุมเจ้านะเพราะว่ามันเป็นสายเลือดเดียวกันอยู่แล้วเรื่องลูกทั้งสี่คนน่ะเนาะ
แม่น
มันสิมีเพราะว่าทั้งผัวเจ้านี่ พวกเพิ่นเฮ็ดในแบบนี้อยู่แล้วน่ะเพิ่นบ่เคยถิ้มกันดอก ว่าคนไทยนี่หนึ่งมานี่เพิ่นยังช่วยกันแบบช่วยอดีคันเด็กน้อยที่ว่า คนลาวเฮานี่เพิ่นมาเอาตอนเมื่อกี้นี่เนาะเป็นข่าวโด่งดังเนาะเพิ่นเอาไป
แม่น
ผ่าตัดหัวใจบ่บ่บ่ตอนนั้นเนาะ
แม่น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 
เพิ่นก็ยังมาช่วยอยู่พี่จนไป ปัวอยู่พุ่นจนเซาพี่น้องเอ้ย ว่าเพิ่นก็เคยอันนั้น
เตรียมพร้อมทุกอย่างเนาะ
กินข้าวได้ล่ะมื้อนี้ ฮะ กินข้าวได้บ่
กินแล้ว
เว้าเป็นบ่ เว้าเป็นบ่เจ้าน่ะ
โอ้ย
กินได้บ่ข้าวน่ะจะโรยได้จะโรยบ่กินข้าว
แม่นอ่ะ
เอ่อ
สิได้บ่ได้เข้าโรงร่ำโรงเรียนเนาะ แปดเก้าปีได้ยังเว้าเพิ่นยังบ่รู้เรื่องภาษาลาวเรา
<laughs> โรยกินข้าวพี่น้อง
<laughs>
จะโดยจ้า จะโดย
เจ้าก็พยายามเอ่อ
ข้อยก็ว่าเป็นจะโดย
เนาะ
พยายามบ่ให้เออมีแต่ว่าคำว่าเจ้าบ่เว้าเออก็ให้เว้าโลยกับค่ะเบิดเท่านั้น
ค่ะ ก็ได้ชำนั้นก็ได้อะไรนะ
มีแต่โลยกับค่ะเท่านั้นเพราะว่าเจ้าเป็นคนไทยเนาะ
เออ แม่น
เว้า
คำเดียวเองครับก็ได้
เว้าเออนี่มันแบบ
มัน
มันแบบเป็นชนเผ่านี่แต่มัน
มันอยาก
แม่น
ลางเทื่อ
แข็ง
เอฟ ซี อยู่ฝั่งไทยเพิ่นว่ายังเพิ่นยังงงอยู่ยังงงกับว่าเจ้าบ่เว้าไทยนี่
อืม เพิ่น
ค่าก็ได้แป๊บเดียวคำเดียว
มาอยู่บ่กุอันบ่กี่ปีเพิ่นว่าติ
อืมหกปีเพิ่น
แบบ หกปีบ่
แม่นอ่ะ
อายุหกปีคำนั่นก็เวลาตอบเพิ่นก็ค่ะจังซั่นจังซี้
อืม
ยังไล่อยู่แล้วว่าเว้าค่ะนี่ก็
<laughs>
ได้นะ
มันอยากแข็งๆหน่อยนึงอะ
<laughs> ตัวหนังสือเจ้าน่ะงามกว่าฮอดตัวหนังสือหลายๆคนไหน
งามหมดแล้วไผก็
ไผก็ย้องไหน
ถามเพิ่นอยู่นี่ไผก็ย่องเด้
อืม ไผก็ย้องไหนตัวหนังสือเจ้าน่ะ
เว้าได้อยู่เราก็จักได้อยู่หากแต่ว่าลิ้นเรานี่เว้าบ่ได้เนาะ
ลิ้นแข้งอ่ะ แม่นอ่ะ
ลิ้นแข็งมันบ่ไปเลย
แม่น
เว้าเว้าอะจักเบิดหากแต่
เด้
เว้าจักเบิดแม่น
ว่าเว้าบ่ได้
อืม
แบบว่าออกเสียงบ่ได้นะเว้าแล้วก็
แม่นออกเสียงบ่ได้
แบบเราก็อยู่มาเนี่ยเราก็พึก
อืม
เล่นของนก
อีหลีอีหลอเด้เนาะ
อืม
นุ่นมันนี่นะ
แบบว่าพึกเว้าจนว่าเป็นภาษาลาวสูงหั้นแหละ
อืม
แม่น
ได้ซักอยู่บ่เสื้อฮะ ฮะ
ชักอายเอ้ย
เสื้อส่งอะบ่ได้นุ่งนุ่งตลอดบ่ได้เดะ
ซักแห้งแล้วก็นุ่ง
เชื่อชื่อใหม่หั้นบ่นี่
มัน เออ
แม่นอาย
เสื้อ
เออ
ย้านว่าเพิ่นซักแล้วเพิ่นก็นุ่ง
ชื่อใหม่คือเก่าแท้ซะบาดนี้
เสื้อเสื้อเด็กน้อยเนาะมัน
<laughs>
แม่นหั้นแหล้ว
เด็กน้อยนุ่งก็แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย
คันผู้มักอีหลีก็
เอาไปหาเล่นขี้ดอก
อืม
นุ่งซักแล้วก็ยังนุ่งซักแล้วแห้งหน่อยหนึ่งก็มานุ่งเด้ผู้มัก
ขี้ดินนั่น
อ๋อ
เด้
โดย
สาวเฮ็ดหลายคนคือว่าหั้นแหละ
ก็ดีใจอยู่ที่ว่ามีหลายๆคนหลายๆท่านยื่นมือเข้ามาช่วยสิได้จนได้มุงเรือนมุงหยังก็ซ่อมแซมบ้านให้
แม่น แม่นก็ยัง
หรือว่าอันนั้นก็ดีอกดีใจนำก็มีแต่ว่าพัฒนาตัวเจ้าของขึ้นไปอีกแนวใดมันสิอันนั้นเราก็เฮ็ด
แม่น มันสิจบสิงามเนาะมันสิดี
โดย
แม่นอ้าย
ขึ้นไปไววันข้างหน้าแหละเนาะ
แล้วอันนี้แล้วก็อยากเฮ็ดสวนผักนั่นอ้ายเอ้ย
แม่นๆบ่ยากหรอกอันเรื่องในผักในหยังหรือว่าแนวอ้อมน่ะคำว่าเจ้าตัดละขั้วมาผังน่ะเฮ็ดนานให้มันกว้างกว่านี้จักหน่อยอันนี้มันได้นำบ่กี่นานอัน
อืม
ยับไปทางพุ่นละ
เออ
ยับพุ่นก็ไล่บ่เพิ่นให้
อ้ายเอ้ยแม่น
โดย
เฮ็ดอยู่บ่
ให้เฮ็ดอยู่อ้าย
เออ
เฮ็ดได้อยู่ดอกมันเราปลูกนี่ซื่อ
หมดแล้วเนาะ ปลูกผักปลูก
แม่นเฮาปลูกผัก
โดย
นั่นพืช
ปลูกหญ้ากิน
แม่น
พอได้อยู่ได้กิน
คำว่าข้อยมาได้เห็นเห็ดเห็นหยังเออมันขยายไปเออหมากตอกหมากแตงข้อยซื้อมาให้
มื้อหน้าเราก็ซื้อมาเนาะก็ว่าให้เพิ่นเฮ็ดก่อน
ในมัน โดย มันบ่ยาก
ไม้ไผ่นั่นหายากได้อ้ายเอ้ยหน้าเขาเฮาบ่ฮ้าน
เอาไม้กลมไม้กลมก็ได้
เอาไม้ก้มนี่แหละ
เออเอาไม้กลมมาตัดตัดเป็นลักหัวแล้วก็เอาผ้าอันนี้ขึงเอาแบบนี้ได้นี่แบบคืออันเก่าเจ้านี่แน่นี่แต่ข้อยสิซื้อมาให้ผ้าน่ะมันบ่ยากดอก
แม่นอ้าย นั่นแหละเฮาว่าเฮ็ดอันนี้ก่อนอ้าย
เออ
เออเฮ็ดทีละอย่างกัน
ตักน้ำแม่นบ่แม่นว่าเฮ็ดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บบาดเดียว
โดย โดยต้องเฮ็ดตัวนี้ให้มันแล้วก่อนบ่อน
อืมอ่ะ
แม่น
แม่น
บ่อนเจ้าล้างถ้วยล้างบวงนี่
อ้าย อีกจักหน่อยมันชะลุเชงไปหมดแล้วนั่นน่ะ
โดย
อืมนั่นแหละค่อยเฮ็ดไปทีละอย่างค่อยเฮ็ดไปทีละน้อยนั่นแหละสำแฮงมีเพื่อหาไม้หาตอกได้
โดย
แม่นอ้าย
ค่อยไปค่อยมาได้ส่ำนี้
ต้องเบรกเอานั่นแหละเทื่อละนิดเทื่อน้อยเอาบ่มีรถบ่มีราง
แม่น แบกเอามันบ่ยากดอกใกล้ๆแถวนี้ไม้ส่ำใดส่ำหนึ่งไม้น้ำโคกน้ำหยัง
นาไผเพิ่นก็ให้อยู่ว่าทางนี้ติ
บ่ได้ให้ปานใดได้อ้ายเอ้ย
นะ
เออนาไผนามันบ่
ไม้เฮ็ดรั้วไม้เฮ็ดรั้วก็บ่ได้บ่
แม่น บ่อ้าย
อ๋อ
เออเพิ่นก็ห่วงคือกันเนาะเอ้เนาะ
ขนาดเราไปหากินในไร่นาเขาก็เขายังให้ยังจม
อืม แต่กฎเกณฑ์มันอยากบ่อยากคือกันกับแถวเราเนาะบ่คือแถวลาวลุ่มว่าซั่นซะแถวเราบัดส่ำไม้เฮ็ดรั้วเฮ็ดหยังมันยังขอกันได้อยู่
อืม เนาะ อืมได้อยู่คำขอบ่
เนาะคำขอก็ได้อยู่บ่
ได้อ้าย
อืม
เออ
พอได้อยู่
อ่าเราก็ต้องขอได้บ่ได้แม่นไปตัดเอาโลดเดะ
เออเราต้องขอนำเพิ่นเนาะ อันนี้เราสิไปเอาโลดนี่ก็บ่ได้มันเป็นของ
โดย
บ่ได้ได้อ้ายเอ้ย
นาเพิ่น
โดย
แม่น
ขอจากเล็กจากน้อยเนาะเพราะว่าเออพอได้เฮ็ดรั้วก็ว่าไปเพื่อ
โดยเป็นได้ดีใจอยู่บ่เห็นชุมอ้ายเข้ามาในมื้อนี้
ดีใจละอ้ายคุมื้อคุมื้ออ้ายมาช่วย
บ่
อืม
<laughs> ดีใจ
<laughs> เมื่อวานนี้
<laughs>
อยู่เนาะ
ก็บ่าวโอลิเรามาบ่าวบอสมาคู่มื้อ
อืม โดยคำมื้อใดบ่มาคือเงียบเลยเนาะ
เงียบเลยบ่
เงียบอ้ายเอ้ย
เออ
อืม สำม้อยสำมีบ่มีคนปากคนเว้านำเนาะ
แม่น อ้ายเข้ามาก็มีอาหารมีช่าง
อืมมี
โดย
มาก็เฮาดีใจอ้ายเอ้ย
อาหารการกินมาฝากนำเนาะ
โดย
แม่น
อืม
หรือว่าอันเขามาหาคุมื้อหรือว่าฮ้ายบ่ได้เดะบ่อยากมาเดะเราเนาะบ่บ่อย
<laughs> เออ เนาะ
แม่นนั่นแหละเพิ่นก็ดีใจอยู่เนาะเข้ามาคุ
<laughs>
คันบ่มีพวกอ้ายมาช่วยก็บ่มีแล้วโอกาสนี้ก็ได้เฮา
มื้อ อื
นั่นแหละ
ม
คือว่า
ยังสิได้ทุกข์ช้ำเก่านั่นแหละ
แม
โดย่นี่แหละก็แบบว่าอยากเบิ่งอยากหยังไปแต่ว่าอยากให้มีอนาคตที่ดีนะเว้า
น
แม่น
ง่ายๆซะ
แม่น
อ้ายเอ้ย
สงสารเด็กน้อยแหน่บัดนี้แทนที่เพิ่นจะได้ไปใช้ชีวิตอยู่พู้นมีเงินร่ำเงินเดือนกินเด็กน้อยเนาะ
แม่น
แม่น
อยู่ไทยมันมีสวัสดิการดีว่าซั่นซะอืม อยู่ลาวเฮานี่สิได้นะคันบ่มีเครื่องปึ้มมิกก็ต้องได้ซื้อเองพ่อแม่บ่มีก็ลูกก็
แม่น
แม่น
บ่ได้เข้าโรงเรียน เพิ่นสิมาหาบอกแต่ละเฮือนนี่เพิ่นสิมาหาบอกให้อันไปโรงร่ำโรงเรียนนี่ก็บ่ได้ไปคือเก่าเนาะบ่มีเงิน
ไป
บ่ได้ไป
ซื้อมิกซื้อโซ
แม่น
แม่นมันมันแบบมันบ่มีทุนเนาะ
โดยมันบ่มีทุนว่าซั่นซะ
บ่มีกองทุนซะเพราะว่าจั่งซั้น
คำเว้าสิเว้าว่าสิซื้อให้ลูกบัดข้าวบ่มีในสิมานี่บัดมันสิยากอีกเนาะ
แม่นอ้าย
แม่น
อ่า
บัดซื้อตัวหนึ่งก็วิดตัวหนึ่ง
ยังอยู่บ่ข้าวน่ะ
ยังก็ชอบหนึ่งอ้ายนี่ก็
อ๋อ ยังสอบหนึ่ง
อืม
อืมยังบุงน้อย
กับในถังนี่แหละเนาะอื
อ๋อโดยโดยก็ยังได้กินได้อยู่เนาะได้มื้อ
ม
แม่น
เติบอยู่เนาะ
หลายมื้อแล้ว
โดยโดย
พอลายมืออยู่อ้าย
ก็พอได้ ก็พอแบบ
พอประทังชีวิตนี่แหละอ้าย
ได้กิน แม่นพอได้กินข้าวอิ่ม
โดยโดย
แม่น
คือหมู่เนาะคันคือแต่กี้นี่โอ้เพื่อสิได้กินอิ่มนี่ก็แทบไปขอ
โดย
ทั่วหมดอ้าย
เพื่อสิได้ก็
อืม
มาขอกันยังบ่อิ่มซ้ำเนาะแต่ละเทื่อก็มันก็ขาดเกินคือว่าแหละอันนี้ก็ทางเราเข้ามาก็ได้มันอันนั้นก็เพิ่นก็ได้กินอิ่มนอนอุ่นแหน่น้อยหนึ่งคือ
แม่นแม่น โดย
แม่นอ้าย
ว่าแหละก็ดีใจทางเราก็ดีใจนำเพิ่นแม่น
โอเคเนาะบ่บ่อยเนาะบัดนี้เนาะก็โอลมกับน้องเพิ่นนี่ก็มีแต่ให้น้องขอบุญขอบคุณแม่ฟังไทยอันผู้ที่ชื่อถังกับที่นอนอ่าเพิ่นบ่ได้ออกชื่อออกเสียงดอกมื้อนี้นะ
ขอบคุณ
โดย
อ่าได้สิเอารูปให้เพิ่นเจ้าเบิ่งแล้วก็มีแต่ว่าเจ้าขอบุญขอบคุณเพิ่นให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงหั้นแหละ
อืม
อ่ะ
ขอขอบคุณแม่เฒ่า
ยกมือขึ้นละยกมืออยู่ยกมือเป็นบ่นี่
นมมือฮะนมมือนมมือพี่นางมาดีๆ
อ่านั่งลงจับดิอ่า
นั่งคัดมาธิแล้วเออนั่งไว้นั่นก็ได้นม
โดยอ่า
นบ
มือสูงๆ
ยกมือขึ้น
นบ
เดี๋ยวมาพี่เดี๋ยวมาเบิ่งกล้องพี่
เออนมมือนำแม่นั่นแหละ
โดย
ขอขอบคุณแม่เฒ่าที่อยู่พังไทยที่ได้ชื่อกระทั่งน้ำแล้วก็เครื่องอยู่เครื่องกินนี่แหละ
โดย
แล้วก็ติดตาม
ที่นอนหมอนมุ้งแน่เฮาก็ได้
โดย
อืม
ขอให้สุขภาพแข็งแรงแม่เฒ่าเอ้ยขอให้มีเงินมีคำหลายกว่าเฮาเลย
โดย
เท่านี้แหละอ้ายเอ้ย
<laughs> เว้าบ่ค่อยเก่งเนาะ
สาธุโลด
เนาะเพิ่นก็เว้าบ่เคยจ้า
โดยก็ขอให้ทั้งแม่เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะความ
แม่น
แม่น
เจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีขอให้มีแต่ความสุขความเจริญในหน้าที่การงานเด้อแม่เด้อเนาะปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอ่าที่แม่ให้ทางลูกมาเป็นสะพานบุญในมื้อนี้หรือว่ามามอบให้ทางนางสาวรจนานี่ก็ขอให้คืนสู่โตแม่ร้อยเท่าพันเท่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น แม่น
ก็ทีมงานเฮาก็ทำภารกิจนี้จบไปในตอนนี้เนาะ
โดย
ก็ขึ้นมาเบิ่งน้องเพิ่นเรื่อยๆอยู่ดอกพี่น้องเอ้ยก็หลายๆคนก็อ่าอยากให้เฮาติดตามเนาะอยากให้เฮาติดตามจนว่าน้องเพิ่นจะได้กลับไปประเทศเพิ่นหั้นแหละกลับไปทำมาหากินเพราะว่าสิได้ทุนได้ฮอนมาตั้งเนื้อตั้งตัวว่าซั่นซะเนาะ
แม่น แม่น แม่นพอได้สู้ชีวิตต่อไปเนาะ
อ่าคลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปลงไว้ก่อนเด้อน้องหลาเด้ออ่าสบายดีอยู่น้องละ
สบายดีเด้
สบายด
สบายดียัง
ีสบายดีเนาะ
อ
โดย
โดย